หมอจะมาเปิดโปงความสัมพันธ์ระหว่างจุลินทรีย์ในลำไส้กับคนที่มีปัญหาผิวพรรณโดยเฉพาะเรื่องสิวนะคะ สวัสดีค่ะ หมอเนนะคะอายุแพทย์หญิงณชพร นพเคราะห์นะคะ อายุรแพทย์โรคทางเดินอาหารนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีความรู้เรื่องของอายุรแพทย์แล้วก็เรื่องของทางเดินอาหารเป็นพิเศษนะคะสำหรับวันนี้หมอก็จะมาเล่าให้ฟังถึงปัญหาที่หลายๆคนเจอกันนะคะ ก็คือเรื่องของสิวแล้วก็ผิวพรรณว่ามันอาจจะเกี่ยวกับจุลินทรีย์ในลำไส้เราด้วยนะคะ ถ้าใครชอบสาระดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกด subscribe ให้หมอด้วยนะคะ แล้วก็กดแชร์คอนเทนต์ให้หมอด้วยนะ สำหรับวันนี้หมอก็จะมาเล่าให้ฟังเลย มันเริ่มจากการที่ว่ามีคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องของทางเดินอาหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบท้องผูกหรือว่าลำไส้แปรปรวน แต่จะเจอในคนท้องผูกมากกว่านะคะ มาบ่นให้ฟังว่าหมอเนี่ยเป็นเพราะว่าไม่ถ่ายสิวเลยขึ้นเลยเนี่ย เรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า เดี๋ยวมาฟังกันจนจบเลยนะคะ สำหรับเรื่องของหลายๆคนมีความสงสัยนะว่า เรื่องของท้องผูกเนี่ยมันทำให้เกิดสิวจริงไหม แล้วบางคนบอกว่าให้กินโปรไบโอติกมันช่วยหรือเปล่า วันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังทั้งหมดเลยนะคะ คนที่มีปัญหาสิวหลายๆคนเนาะ ก็จะถูกได้รับการรักษาด้วยการให้ยาเฉพาะที่ในกรณีที่เป็นไม่รุนแรงนะคะ การให้ยาเฉพาะที่ก็อย่างเช่นการใช้อนุพันธ์ของวิตามิน A นะคะ หรือบางคนก็ได้ใช้ยาที่เป็นยาปฏิชีวนะแต้มเฉพาะจุด แต่ในคนที่ เป็นรุนแรงบางครั้งก็อาจจะได้กินยาที่เป็นอนุพันธ์ของวิตามิน A เลยนะคะ เพื่อให้ต่อมไขมันหายไปเลย หรือกินยาฆ่าเชื้อในระยะยาวนะคะ ก็จะมีผลกับจุลินทรีย์ในลำไส้ของหมอด้วยนะคะ แต่ปัจจุบันนี้ค่ะ มันมีคอนเซปต์เรื่องของสิ่งที่เรียกว่า gut skin axis นะคะ ก็คือ ลำไส้เนี่ยอาจจะมีผลต่อการทำงานของผิวพรรณได้ วันนี้หมอเนก็เลยจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าคำประโยคนี้มันแปลว่าอะไรนะคะ ทำไมท้องผูกนะคะ กับจุลินทรีย์ในลำไส้มันเกี่ยวกันจริงๆหรือเปล่านะคะ วันนี้หมอก็จะมาเริ่มอย่างนี้เลยละกันเนาะ มาเริ่มจากเรื่องของท้องผูกกับสิวก่อนเลยนะคะ มีใครเคยได้ยินหรือว่าเป็นไหมหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่า มีการศึกษาค่ะ อันนี้ทำการศึกษาในประเทศไต้หวันนะคะ หมอก็ได้แนบงานวิจัยมาให้ดูด้วยนะคะ เผื่อใครอยากไปดูกันนะคะ เป็นการศึกษาแต่ว่าเขาเป็นการเก็บย้อนหลังดูนะคะ โอ้คนเข้าร่วมการวิจัยเป็นหมื่นเลยนะคะ อันนี้ก็เขาก็ดูนะคะว่าคนที่แบบมีปัญหาในเรื่องของทางเดินอาหารไม่ว่าจะเป็นท้องผูกลำไส้แปรปรวนนะคะ จะเจอสิวมากกว่าคนปกตินะคะ 40% เลยนะคะ แล้วก็พอไปดูในคนที่เป็นสิวแล้วนะคะ ถ้าในคนที่อายุน้อยกว่า 12 ปีนะ คนที่มีปัญหาเรื่องของทางเดินอาหาร จะเป็นสิวมากกว่าคนที่ไม่มีนะคะ ถ้าเทียบกับกลุ่มที่เป็นแบบรุนแรงกับเป็นแบบน้อยๆนะคะ เป็นมากกว่าถึง 6 เท่าเลยนะ แต่ถ้าเทียบกับคนในกลุ่มวัยทำงานอายุมากกว่า 25 ปีนะคะ ส่วนมากเนี่ยก็พบว่าคนที่เป็นสิวรุนแรงเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องทางเดินอาหารมากกว่าคนปกติมากกว่าคนที่เป็นแบบไม่รุนแรงถึง 1.5 เท่านะคะ แล้วเราจะทำยังไงกันดีนะคะ เพราะว่ามันดูไม่เห็นมีอะไรอธิบายเลยอะหมอมันแบบท้องผูกแล้วทำไมมันถึงทำให้เราเป็นสิวมากขึ้นล่ะ วันนี้นะคะ หมอก็เลยได้ไปนั่งรวบรวมงานวิจัยมาว่า เอ๊ะแล้วกรณีเนี้ยมันเป็นจริงไหมนะคะ ปัจจุบันเนี่ยมันมีการพูดถึงเรื่องของจุลินทรีย์ในลำไส้เยอะมากนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่จุลินทรีย์ในลำไส้ไม่สมดุลค่ะ จุลินทรีย์ในลำไส้ไม่สมดุลคืออะไรนะคะ ในร่างกายเรานะจะมีจุลินทรีย์เป็นล้านล้านตัวเลยนะคะ จุลินทรีย์พวกนี้มันจะทำหน้าที่หลายอย่างนะ บางตัวทำหน้าที่ในการสังเคราะห์วิตามินและเกลือแร่ให้กับเรานะคะ อย่างเช่น วิตามิน B12 วิตามิน K กลุ่มที่ 2 อาจจะช่วยสร้างสารนะคะที่เป็นกรดไขมันสายสั้นๆ ซึ่งกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้กับเรานะคะ แล้วก็ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจต่างๆ อย่างเช่น propionate butyrate นะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรารับรู้กันนะคะ 3. จุลินทรีย์ในลำไส้พวกนี้มันจะช่วยเกาะอยู่ตามผนังลำไส้ค่ะ แต่เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นเนาะ ส่องกล้องไปก็ไม่เห็นนะคะ แต่ว่าพอไปดูแล้วเขาพบว่าจุลินทรีย์พวกนี้มันจะเกาะอยู่ตามปกติเซลล์ลำไส้มันก็จะต่อกันนะคะ มันจะยึดตัวเซลล์ลำไส้นะคะ มันจะเกาะทำให้ตัวที่มันยึดเนี่ยทำงานได้ดีนะคะ จะได้ทำให้เชื้อเนี่ยไม่มีการรั่วเข้ามานะคะ หรือเราเรียกกลุ่มนี้ว่า leaky gut นะคะ หรือว่าภาวะลำไส้รั่วนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่พูดถึงกันเยอะในช่วงเร็วๆนี้นะคะ เพราะว่าการที่เกิดภาวะที่เรียกว่า leaky gut หรือลำไส้รั่วเนี่ย มันจะมีผลอะไรนะคะ มันก็จะทำให้สารพิษจากแบคทีเรียที่เรากินเข้าไป ซึ่งยังไงอาหารที่เรากินมันก็มีแบคทีเรียน้อยๆอยู่แล้วนะคะ พวกนี้มันจะทำให้เปลือกของแบคทีเรียบางชนิดนะคะ มันสามารถดูดซึมผ่านผนังลำไส้นะคะ และเข้าสู่กระแสเลือดได้อย่างรวดเร็วนะคะ พอสารพิษพวกนี้มันถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดแล้วนะ มันก็จะมีผลนะคะทำให้กระตุ้นการอักเสบทั่วร่างกายนะคะ โดยเฉพาะการเกิดผิวหนังนะคะ สมมติว่ามันมีตุ่มไขมันที่มันโตขึ้นมานะ พอเจอพวกการอักเสบเข้าไป มันก็เลยทำให้เราเป็นสิวอักเสบที่มากขึ้นนะคะ นอกจากนั้นกรดไขมันสายสั้นๆ อย่างที่หมอได้เล่าไปตะกี้นะคะ มันมีผลช่วยลดการอักเสบ แล้วก็ช่วยปรับสมดุลของผิวด้วยนะคะ พอพวกนี้มันน้อยลงนะคะ มันก็เลยทำให้เราเป็นสิวได้ง่ายขึ้นค่ะ และอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ บางคนก็มีความเชื่อว่าความเครียดเองนะคะ ก็จะกระตุ้นนะคะ ให้การหลั่งของฮอร์โมน ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องจริง เราเรียกกลุ่ม stress hormone นะคะ หรือว่ากลุ่มที่เรียกว่าคอร์ติซอลนะคะ ซึ่งคอร์ติซอลเป็นฮอร์โมนที่สร้างจากสเตียรอยด์เป็นหลักนะคะ เป็นสเตียรอยด์ที่ร่างกายสร้างขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนที่เครียดนะคะ อย่างเช่นนะคะ ในคนที่มีปัญหาแบบ ช็อกนะคะ ความดันต่ำนะคะ ก็มีการสร้างสารพวกคอร์ติซอลเยอะมากนะคะ แต่ในปัจจุบัน เรานะคะ เรามีความเครียดตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นกับสภาพแวดล้อมนะคะ หรือว่าที่ทำงานเนาะ เราก็กระตุ้น stress ตลอดเวลาทั้งวันนะคะ พวกคอร์ติซอลพวกนี้ ในคนเหมือนกับคนที่กินสเตียรอยด์เนี่ยนะคะ ทำให้เป็นสิวง่ายขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นปัจจุบันเราเลยมีการพูดถึงเรื่องของฮอร์โมนคอร์ติซอลที่เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วแบบ บางคนทายาแล้วกินยาสิวแล้วไม่หายนะคะ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงว่าเราจะดูแลตัวเองจากภายในได้ยังไงบ้างนะคะ สิ่งที่เราทำได้เนาะก็คือการลดการท้องผูกอย่างที่เราพูดไปเมื่อต้นคลิปเนาะว่าท้องผูกเองมันทำให้เกิดการ สะสมของแบบสารจากเชื้อแบคทีเรียมันเข้าสู่ในลำไส้ได้ง่ายขึ้นใช่ไหมคะ แล้วนอกจากนั้นนะคะ ท้องผูกเองเนี่ยมันมีผลกับสมดุลของฮอร์โมนเอสโตรเจนด้วยนะคะ การที่สมดุลของฮอร์โมนเอสโตรเจนมันผิดไปนะคะ ก็จะกระตุ้นทำให้ต่อมไขมันที่อยู่หน้าเราเนี่ย มันมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดสิวอักเสบมากขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องแก้ท้องผูกนะคะ เนาะ การแก้ท้องผูกไม่ว่าจะเป็นการขับถ่ายให้ตรงเวลา การกินผักผลไม้ที่มี กากใยเยอะๆ จะเป็นตัวช่วยสำคัญเลยนะคะ แล้วก็หัดรับฟังเวลาที่เรารู้สึกว่าเราเริ่มปวดถ่ายแล้วนะ ไม่ต้องปวดถ่ายรุนแรงนะคะ แค่มีความรู้สึกอยากถ่ายเล็กน้อยนะคะ ก็อาจจะทำให้คุณขับถ่ายได้สำเร็จเลย ไม่ต้องรอให้ปวดเยอะด้วยนะคะ เนาะ แล้ววันนี้นะคะ หมอก็จะมาเล่าอย่างอื่นให้ฟังอีก แล้วเราจะ ต้องลดอาหารอะไรไหมเนาะ สำหรับอาหารที่ควรจะต้องลดนะคะ เพราะว่ามีข้อมูลเยอะมากเลยว่าทำให้มีปัญหาเรื่องของสิวนะคะ ก็คือน้ำตาลนะคะ แล้วก็นมวัวเนาะ อาหารแปรรูป เพราะว่าพวกนี้มีผลนะคะกับสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้ แล้วสำหรับเรื่องของน้ำตาลหรือนมเนี่ยมีผลกระตุ้นฮอร์โมนที่ชื่อว่า IGF-1 ด้วยนะคะ หลายๆคนก็บอกว่าแล้ว IGF-1 มันคืออะไรอะคะหมอ IGF-1 เนี่ยมันเป็นสารที่ร่างกายสร้างขึ้นนะคะ IGF-1 จริงๆนมหมอลืมพูดไปนะคะว่านมนะคะที่เป็นนมพวกพร่องมันเนยหรือว่า skim milk เนี่ย จะกระตุ้นสารทำให้เกิดสิวนะคะหรือว่า IGF-1 ได้มากขึ้นนะคะเพราะว่าตัว IGF-1 นะคะ มันเป็นฮอร์โมนอันนึงมันจะกระตุ้นเคราติโนไซต์นะคะหรือว่าเซลล์ผิวหนังเนี่ยให้มากขึ้นแล้วก็กระตุ้นการผลิตซีบุมหรือว่าน้ำมันที่อยู่ในเซลล์ผิวให้มากขึ้น นะคะเพราะฉะนั้นทั้งการเกิดเซลล์ผิวหนังที่มากขึ้นซีบุมที่มากขึ้นนะคะพวกนี้มันก็จะมีผลทำให้เกิดภาวะสิวอุดตันหรือว่าพวกโคมีโดนต่างๆนั่นเองนะคะเนาะ เพราะฉะนั้นอาหารพวกนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลนะคะนมวัวและผลิตภัณฑ์จากนมวัวนะคะ หรือว่าพวกอาหารหมักดองพวกนี้เป็นสิ่งที่ควรลดนะคะเอาแล้วกินอะไรได้บ้างหมอก็กินผักผลไม้ธรรมชาตินะคะเนื้อเนี่ยหมอแนะนำให้เป็นแบบ เนื้อสัตว์ที่เป็นเนื้อสดแบบอย่างเช่นเนื้อไก่เนื้อปลาเนื้อกุ้ง ได้หมดนะคะแต่ว่าการกินอาหารแปรรูปอย่างไส้กรอกลูกชิ้นเนี่ยควรจะหลีกเลี่ยงเลยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ดีกับจุลินทรีย์ในลำไส้นะคะ นอกจากนั้นค่ะพอเราแก้ท้องผูกแล้วเราปรับอาหารแล้วเราอาจจะต้องใส่อาหารบางอย่างที่จะมีผลกับจุลินทรีย์ในลำไส้นะคะ สำหรับอาหารที่มีผลกับจุลินทรีย์ในลำไส้ก็อย่างเช่น หลายๆคนคงเคยได้ยินแบบพรีไบโอติกโปรไบโอติกนะคะ ว่าหรือว่าซินไบโอติกเนาะมันคืออะไรนะคะสำหรับพรีไบโอติกก็คือเป็นอาหารของตัวจุลินทรีย์ในลำไส้เรานะคะ การกินพรีไบโอติกสังเคราะห์เนี่ยอาจจะช่วยได้นะคะแต่จริงๆแล้วพรีไบโอติกมันคือสิ่งที่มีอยู่แล้วตามธรรมชาตินะคะ เพราะว่าจุลินทรีย์ในลำไส้เราอ่ะมันกินอะไรนะคะ จุลินทรีย์ในลำไส้เราก็กินอาหารเหมือนเรานะคะกินอาหารจากเราด้วยนะคะไม่ใช่แค่พรีไบโอติกสังเคราะห์แต่มันกินผักผลไม้ที่หลากหลายนะคะ อย่างเช่นการกินกล้วยดิบบางคนก็มีความเชื่อว่ามันช่วยนะคะ การกินพวกเมล็ดเจียการกินซีเรียลนะคะจริงๆมันมีชื่อของกากใยที่เป็นพรีไบโอติกเยอะมากเลยนะหมอยกตัวอย่างง่ายๆนะคะอย่างเช่นบางคนกินหอมกระเทียมเนี่ยก็จะมีพรีไบโอติกกลุ่มนึงกินฝรั่งเนี่ยค่ะก็มีพรีไบโอติกอีกกลุ่มหนึ่งเพราะฉะนั้นเราจะต้องกินอาหารให้หลากหลายมากขึ้นสามารถกินพรีไบโอติกบางชนิดเสริมได้นะคะ สำหรับโปรไบโอติกค่ะ โปรไบโอติกมีข้อมูลเยอะเหมือนกันว่ากินโปรไบโอติกอาจจะช่วยทำให้สิวดีขึ้นนะคะ หลายๆคนก็เคยได้ยินหรือว่าเคยกินด้วยเนาะ แต่จริงๆแล้วการกินอาหารที่มันมีหมักหรือว่ามีโปรไบโอติกธรรมชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นมิโซกิมจิเนาะ คีเฟอร์อย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าบางคนเคยได้ยินโปรตีน เขาเรียกว่าโปรตีนถั่วหมักนะคะ หรือว่าเทมเป้ พวกนี้ก็มีพรีไบโอติกชั้นดีเลยนะคะ สำหรับจุลินทรีย์ที่มีข้อมูลเยอะๆ ว่าช่วยทำให้ ปรับเรื่องสิวนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของแลคโตบาซิลัสนั่นเองนะคะ เนาะ แล้วก็หลายๆคนนะคะ ก็ถามหมอมาอีกว่า หมอคะแล้วแบบมันจำเป็นจะต้องตรวจไหมภูมิแพ้อาหารใช่ไหม มีใครเคยได้ไม่รู้ว่ามีใครเคยได้ยินเรื่องของภูมิแพ้อาหารหรือเปล่านะคะ ภูมิแพ้อาหารจริงๆแล้วนะคะ มันไม่ใช่แพ้อาหารจริงๆเนาะ ถ้าแพ้อาหารจริงๆ คุณอาจจะมีอาการของ ผื่น ปากบวม หน้าบวมนะคะ หรือบางคนมีแบบลิ้นจุกปากเลย อันนี้เป็นภาวะภูมิแพ้จริงๆนะคะ ที่ต้องกินยาแก้แพ้รักษานะคะ แต่ว่าปัจจุบันนี้เรารู้ว่าการกินการแพ้อาหารนะหรือแพ้อาหารแฝงเนาะกลุ่มนี้นะคะจะเป็นการตรวจ อาหารที่ร่างกายเราย่อยไม่ได้นะคะ ก็อาจจะ ส่วนใหญ่คนก็จะเจอว่าย่อยนมไม่ได้ ย่อยถั่วไม่ได้นะคะ หรือบางคนก็จะมีปัญหาเรื่องการย่อยพวกไข่ แต่ที่เจอเยอะจริงๆจะเป็นนมแล้วก็เป็นถั่วนะคะ คือส่วนตัวถ้าถามหมอนะคะ การตรวจพวกนี้ไม่จำเป็นต้องตรวจก็ได้ แต่สิ่งที่สำคัญคือเราจะต้องเลือกกินแล้วก็หยุดอาหารนะคะ แล้วเราสามารถดูได้ว่าเอ้ยแพทเทิร์นนี้ถ้าเรากินตัวนี้ทีไรสิวขึ้นทุกที แล้วให้ลดนะคะ เพราะว่ากลุ่มที่เป็นภูมิแพ้อาหารแฝงเนี่ยส่วนใหญ่อาจจะมีอาการแบบเหมือนคลื่นไส้อ่อนเพลียนะคะ บางครั้งก็รู้สึกท้องอืดท้องโครกครากนะคะ อันนี้สังเกตเอาดีที่สุดนะคะ หลายๆคนมันขึ้นทั้งถั่วทั้งนมเลยนะ ถ้าไปตรวจนะคะ นมวัวเนี่ยหมอคิดว่าเราสามารถกินอย่างอื่นทดแทนที่มีแคลเซียมได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกเต้าหู้เนาะ หรือว่าการกินปลาตัวเล็กๆ พวกนี้มีแคลเซียมสูงเหมือนกันนะคะ เราอาจจะไม่จำเป็นต้องกินนมวัวก็ได้ น้ำตาลเป็นสิ่งที่ควรลดไปเลยนะคะ เพราะว่าน้ำตาลทำให้เกิดการอักเสบได้ทั่วร่างกาย เพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคเยอะ เพราะฉะนั้นหมอแนะนำให้ลดไปเลยค่ะ สำหรับเรื่องไข่หรือเรื่องถั่วนะคะ จริงๆหมอยังไม่อยากให้ลด แต่ให้อาจจะต้องหยุดก่อนในช่วงแรก แล้วค่อยๆใส่เข้าไปจนร่างกายเราเพิ่มจุลินทรีย์ที่สามารถย่อยสิ่งนั้นได้แล้วอะค่ะ เราจะสามารถกินกลุ่มนี้ได้มากขึ้นนะคะ แล้วการที่เราปรับจุลินทรีย์ในลำไส้เนี่ย นอกจากเราขับถ่ายดีนะคะ เพราะเรากินผักผลไม้เยอะ เราจะขับถ่ายได้ดีนะคะ ผิวคุณก็จะดีขึ้นเนาะ ผิวจะใสขึ้นแม้แบบเฮ้ยเราก็ใช้ครีมเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็หน้าเด็กขึ้นนะคะ สิ่งที่สำคัญนะคะ อารมณ์ดีนะคะ ระบบขับถ่ายก็ดีเนาะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ย สารที่แบบเขาเรียกว่าสารที่ทำให้เกิดโรคซึมเศร้า หรือว่าซีโรโทนินนะคะ 90% มันสร้างจากลำไส้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นลำไส้มีความสำคัญมากๆนะคะ หลายๆคนแบบคิดว่าเป็นตัวเองแบบไม่สะอาดหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วอะค่ะ การที่คุณท้องผูกมันอาจจะเกิดจากร่างกายภายในของคุณฟ้องอยู่นะคะ ว่าแบบ ฉันอาจจะมีปัญหาหรือเปล่านะคะ ภายในสิ่งที่กินคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ความเครียดเป็นสิ่งที่จะต้องค่อยๆลดนะคะ เพราะว่าเราไม่ควรจะดำเนินชีวิตด้วยความเครียดตลอดเวลานะ นอกจากเรื่องผิวพรรณที่แย่นะ ระบบย่อยอาหารไม่ดี เกิดโรคเบิร์นเอาท์ตามมาอีกนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ถ้ารู้ตัวแล้วต้องรีบแก้เนาะ เพราะฉะนั้นสุดท้ายหมออาจจะแนะนำว่าอย่างนี้ค่ะ คุณอาจจะไม่ได้ต้องการแบบสกินแคร์อะไรที่แบบโหแพงมากนะคะ แต่คุณแก้ท้องผูกให้ได้นะคะ 2 กินอาหารที่มีประโยชน์ หลีกเลี่ยงอาหารอย่างเช่นนมใช่ไหมคะ นมวัวเนาะ โดยเฉพาะนมพร่องมันเนยนะคะ กินอาหารที่มีประโยชน์บ้าง อาหารที่มีโปรไบโอติกธรรมชาติ หรือพรีไบโอติกธรรมชาติ อาจจะเสริมโปรไบโอติกหรือพรีไบโอติกได้นะคะ แล้วสุดท้ายนะคะ ก็คือ การกินอาหารธรรมชาติดีที่สุดนะคะ สุดท้ายจริงๆนะคะ คือปรับลดความเครียดให้ได้นะคะ ถ้าใครคิดว่าคอนเทนต์นี้มีประโยชน์นะคะ ก็ช่วยแชร์ให้หมอเนด้วย แล้วก็กด subscribe ให้หมอเนด้วยนะคะ